ส่วนช่วงนี้ค่ะกว่าต้องบอกว่าพนีค่ะพี่เท่าหนุ่ยตั้งแต่เราได้รัฐบาลไหมตอนนี้ก็คิดว่าเป็นเวลาสามเดือนแล้วนะคะก็กว่าสามเดือนแล้วนะคะที่รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะได้บริหารประเทศแล้วก็มีโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากมายรายละเอียดจะเป็นพันพือไปติดตามได้จากรายงานจุดนี้ค่ะ
น้ำมันมันเป็นต้นทุนหลักของรถสองแถว ตอนนี้ค่าน้ำมันมันถูกลง พอต้นทุนมันต่ำกำไรมันก็เลยมากขึ้น ก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะอยู่นะ ก็เหลือเงินเก็บมากขึ้นอีกหน่อย ก็ขอบคุณนายกนะครับ ที่ช่วยลดค่าน้ำมันให้
ผมว่านายกเขาแก้ปัญหาเร็ว สามเดือนทำอะไรตั้งหลายอย่าง
ค่าแก๊สค่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นต้นทุนหลักเลยนะ คนขายของกินจะรู้ว่าค่าแก๊สมันถูกลงเยอะ เดือนเดือนนึงก็ประหยัดหลายพันอยู่กำไรก็เยอะขึ้น
ขายของชำอ่ะกำไรมันได้น้อยขวดละบาทสองบาท พอค่าไฟมันลดอ่ะ มันก็พอช่วยได้ค่ะ
ประหยัดค่าเดินทางได้เยอะเลยค่ะ ปกติหนูอะขับรถ แล้วก็ค่าน้ำมันเดือนหนึ่งอะหลายพัน หนูว่ามีอีกหลายคนนะคะที่ตัดสินใจแบบหนู
จริงพี่อันนี้คือหนูได้ประโยชน์ที่สุดแล้ว ก็คือเลิกขับรถไปทำงานเลยตั้งแต่สายสีแดงมัน ยี่สิบ บาทตลอดสายอ่ะ
ผมเรียนสายเทคครับ ก็อยากทำงานกับบริษัทต่างชาติแบบใหญ่ๆ ดังๆ เลยอะพี่ พวก Microsoft แล้วก็ Google อะไรอย่างเงี้ยพี่ ก็เห็นว่ารัฐบาลจะเอาบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ทีนี้ก็เข้าทางเลยครับ เพราะยังไงเขาก็ต้องจ้างพนักงานในไทยอยู่แล้วครับ ถ้านำบริษัทเทคใหญ่ๆเข้ามาพี่ ผมมองว่ามันก็เหมาะกับสายงานอาชีพผมนะ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศด้วย
ผมอยากให้มาเปิดแถวๆนี้เลยแถวใจกลางเมืองเลยเพราะเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นไงมีพนักงานโรงงานร้านค้าจะได้ขายดีขึ้นพนักงานกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดผมก็ได้ขายได้ วันหนึ่งได้ไม่เยอะหรอกประมาณสองร้อยชามก็พอ
เมื่อก่อนเนี่ยลำบากมากค่ะเหมือนทำนาที่นี่อย่างเดียวล่ะลูกมีคนมาบอกป้าว่านายกจะพักหนี้ให้ป้าสามปีป้าดีใจมากป้าจะได้เอาเงินไปหมุนมีเงินใช้หนี้ใช้สิน
จริงๆไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอกแต่มันไม่มีทางเลือก เหมือนเห็นมีนโยบายรัฐบาลเขาจะช่วยแก้หนี้นอกระบบให้นะก็ มีความหวังว่าจะหมดหนี้เร็วขึ้น
หนี้นอกระบบก็ดอกแพงมากเลยนะคะกำไรหักแล้วอ่ะวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยจ่ายหนี้นอกระบบก็หมดแล้วค่ะแก้หนี้นอกระบบดีสิใครจะไม่ชอบล่ะคะถ้ารัฐบาลเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ตรงนี้พี่จะได้พ้นจากหนี้ตรงนี้สักทีค่ะ
ก็ขอบคุณนายกนะคะที่ออกนโยบายดีๆ
โครงการของรัฐบาลที่ให้ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับผมว่าจะเอาไปซื้อแพมเพิร์สแล้วก็ซื้อนมให้ลูกโอ้สำหรับผมมันเยอะนะครับเพราะว่าผมหาเช้ากินค่ำบางคนก็คิดว่าอาจจะไม่มากสำหรับเขานะครับสำหรับคนมีลูกอะมันคิดว่ามันเยอะนะ
ตั้งใจจะซื้อขนมห่อมาขายหน้าบ้านค่ะและเพื่อของแห้งมาม่าปลากระป๋องอะค่ะบ้านป้าอยู่ใกล้โรงเรียนแบบเด็กๆผ่านเยอะได้กำไรป้าก็จะเอาไปหมุนใช้นะลูก
หนูคิดว่าหนูกับแฟนก็น่าจะเข้าเงื่อนไขนะคะ ก็ว่าจะเอาเงินที่ได้มารวมกับเงินเก็บที่มีอยู่นิดหน่อย แล้วเอามาเปิดร้านขายของชำก็คิดว่าช่วยกันสองคนก็น่าจะสร้างอาชีพได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณนายกนะคะที่เข้าใจคนหาเช้ากินค่ำ
ก็ติดตามอยู่นะคะ ก็อยากให้ช่วยเหลือประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะเป็นกำลังใจค่ะ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับ ในสิ่งต่างๆที่ท่านนายกพยายามที่จะทำให้กับประชาชน แต่สุดท้ายประชาชนทุกคนก็ได้รับประโยชน์
อยากให้ท่านรักษาสุขภาพนะครับ อยากให้ท่านมีเวลาพักผ่อนนะครับ ขอให้ท่านทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ